ขายของหน่อยขายของหน่อยขายของหน่อยนะคือผม เปิดวงแชร์นะเปิดวงแชร์นะครับ เปิดวงแชร์นะการ์ดชุดนี้แหละนะการ์ดชุด06นะครับเปิดเป็นแบบว่า complete เลยนะครับนะก็จะขึ้นที่จอตรงนี้นะตรงนี้นี่กำลังโอ้โหกำลังขึ้นอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมมี Shadow ครับมี Pale Moon มีDark Irregular แล้วก็มีมูลานะครับแล้วก็มีของหรูขายด้วยเป็นไงมี S S SP โอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้เยอะผมขายราคาแบบขึ้นตามนี้เลยนะครับ SP แล้วก็มี SVR ด้วยโอ้โหการ์ดแบบว่านี่ไงใบแบบว่า SVR ทองชีตนี้นะนี่ไงทองแบบโอ้เห็นไหมที่ขึ้นในรูปนะแล้วก็มี XVR ด้วยนะมี XVR แล้วก็มี Butter Dark XVR ขายด้วยนะครับราคาก็ในภาพเลยนะครับผมเรียกว่าราคามิตรภาพนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะราคามิตรภาพแบ่งปันนะครับคือใครสั่งคอม Shadow เนี่ยนะได้ VR ไปเลย4ใบนะครับผมให้เลย4ใบครับนะ การันตีครับนะ คือเปิดเองแล้วก็ขายเองนะก็สนใจก็ สั่งซื้อมาที่เพจนะภูเทพซ่า TCG นะครับนะแล้วก็มี <laughs> ลืมบอกไปเลยมีดอ PG ด้วยนะมีดอ PG ด้วยอู้ว้าวเป็นดอ full art นะครับก็ ใครทำ full หรูนะหรือว่าโอ้พีการ์ดไม่ฟอยไม่มีแรงเล่นเลยการ์ดไม่หรูไม่มีแรงเล่นเลยนะก็ สั่งกับผมนะมาสั่งกับผมนะฮะ สั่งได้นะครับที่เพจภูเทพซ่า TCG นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะจริงๆก็ทักมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ FC ของภูเทพซ่าโดยเฉพาะครับนะ สั่งวันนี้นะครับนะ pre-order ไปวันนี้นะครับก็ ตอนของออกครับก็ไปเลยนะครับ gift 2นะผมแถมให้เลยนะครับยกเว้นแค่ Excel นะเพราะว่ามันให้มา <laughs> มันแย่งกันอ่ะคือมันแย่งเพลมูนกับมูลามันแย่งกันก็เลยแบบผมต้องแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะก็ แต่คือถ้ามันไม่แย่งกันผมก็ให้4อยู่แล้วไงเข้าใจผมก็จะ feeling มาแต่แบบนั่นแหละก็สั่งก็มาสั่งกันนะนั่นแหละ กูขายขนาดนี้ก็ต้องซื้อแหละจริง